เห็ดทรักคันทาเรลสวยงามมาก มีแต่สวยๆ โอ้ เก็บเอาไปซุปสักหน่อย ขนาดดอกเล็กๆยังงามเนาะ ดูดอก ดอกใหญ่มาก เนี่ย ดอกเบ้อเร่อเลย ดอกใหญ่ๆเงี้ยทำความสะอาดง่าย ดู เป็นกองเลย ดอกใหญ่ๆเงี้ยถอนสนุก เอาไปซุปสักถ้วยหนึ่ง ถ้าไม่เจอใหญ่เงี้ยก็ไม่เอานะ แต่ว่ามันเต็มป่าเลยนะเห็ดเนี่ย ดูเจอแสง โอ้ ทุกคน สวย สวยงามมาก ใครจะเก็บ โอ้ย มันกำลังออกเนาะ เต็มป่าเลยทุกคน เอาไปซุป ได้อยู่ซุปหนึ่ง